สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาข้างนอกนะคะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากวันนี้ ไม่ร้อน และก็ไม่เย็น อากาศกำลังสวยงามนะคะทุกคน ก็มีเสียงรถนะคะ รถมารับคนที่อุบัติเหตุ <laughs> ทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูมาชมนะคะว่าที่ตรงนี้ที่กำลังก่อสร้างนะคะ เป็นของอำเภอนะคะ อยากให้ทุกคนดูนะคะว่านี่คือกำลังก่อสร้างนะคะ ทุกคนดูตามแผนผังนะคะที่เล่นสเก็ตสกีนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ก็เป็นของทางอำเภอนั่นเองที่ได้ดำเนินการก่อสร้างนะคะตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มนะคะ เริ่มก่อสร้างแล้วนะคะ ให้ทุกคนดูภาพที่กำลังก่อสร้างตอนนี้นะคะก็เขาก็มีงบประมาณสัก ไม่ใช่งบนะคะ คือระยะเวลานะคะ คือการที่ทำก่อสร้างเนี่ยเขาจะให้แห้งก่อนนะคะ ให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็จะให้ทุกคนได้รับชมด้วยนะว่านี่นะคะ นี่คือโครงก่อสร้างนะคะทุกคนนี่คือโครงก่อสร้างนะคะ คือทุกอย่างต้องทำเสร็จคือให้แห้งสนิทนะคะ เขาถึงจะดำเนินก่อสร้างแบบโครงสร้างนะคะ นี่คือการที่เป็นอะไรที่เนาะการก่อสร้างประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนก็เคยทำคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมนะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ งานนี้ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพราะว่าทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยตอนนี้กำลังเริ่มก่อสร้างนะคะตอนนี้กำลังเริ่มก่อสร้างนะคะเพราะว่าการที่ก่อสร้างเนี่ยคือแบบทุกอย่างต้องได้มาตรฐาน แล้วก็ต้องแห้งแบบคือโครงการเนาะเราต้องเข้าใจเขาใหญ่กว่าเดิมนะคะ ใหญ่กว่าเดิมมากเลยนะทุกคนนี่คืองานก่อสร้างที่ทางหลวงจัดให้นะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของหลวงนะที่จอดรถลานจอดรถประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้ที่เดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคมเป็นเดือนของทุกๆบริษัทก่อสร้างนะคะ เขาจะหยุดงานนะคะ หยุดให้พนักงานนะคะ ทุกๆพื้นที่ที่ฮอลแลนด์นะคะ คือ August เนี่ย เขาจะไม่ทำงานเลยนะก่อสร้างไม่ว่าคุณจะจ้างเขาไปก่อสร้างตรงไหนนี่คือเขาจะไม่ให้ยกเลิกนะเขาจะบอกว่า เขาจะรู้มาก่อนหน้านี้แล้วช่วงที่ก่อสร้างคือเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ holiday ของก่อสร้างนะคะแล้วก็จะเป็น แม้แต่ร้านซื้อขายเขาก็ปิดร้านนะคะเพราะว่าเขาขายให้กับ พวกรับเหมาก่อสร้างประมาณนี้นะคะนี่คือ จุด holiday ของ พนักงานก่อสร้างหรือว่า รับเหมาทั้งนั้นนะเขาจะหยุดเวลานี้เดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ holiday ของ ก่อสร้างนะคะนั่นคือก็บรรยากาศวันนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนได้รับชมตรงที่ลานจอดรถนะคะ ข้างๆบ้านนะคะ ก็ดูมาหลายวันหลายนานแล้วนะคะว่าตรงนี้ถึงไหนแล้วนะคะโอ้โหก่อสร้างได้เยอะมากได้เร็วมากเลยนะคะ ดูการที่ ทำให้แบบการทุกคนเห็นไหมคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวพอเสร็จนะคะก็เขาก็จะเปิดงานนะคะก็เราก็สามารถมาทำวิดีโอทำคลิปได้นะคะวันที่เปิดงานนะคะก็ช่วงนี้ก็คือหยุดงานก็เพราะว่าเป็น holiday ของ ช่างรับเหมานั่นเองแล้วก็ไม่สามารถจะนั่นได้นะคะเพราะว่า งานที่นี่ของเขาคือ 100% นะคะบอกว่า ช่วงไหนให้เสร็จคือให้เสร็จเลยนะคะ ทุกคน ตอนช่วงนั้นเคยทำคลิปนะคะแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้ทุกคนดูตอนนี้นะคะ อาจ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เราถ่ายแบบ มีกรงด้วยนะคะต้องเข้าใจนะคะแต่อยากให้ทุกคนได้ดูพื้นที่นะคะต่อไปตรงนี้คือเขาจะมีการแข่งขันหลายๆอย่างนะคะเล่นสเก็ตสกีตรงนี้นะคะถ้างั้นเขาจะไม่ลงทุนทำใหญ่ขนาดนี้เพราะตอนช่วงนั้นเล็กนิดเดียวนะคะทุกคนอาจจะได้เห็นนะคะตอนช่วงนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า อลังการมากนะคะตรงนี้เพราะว่าเป็นที่ holiday ด้วยนะคะก็เป็นอะไรที่ ภูมิใจนะคะที่ได้อยู่ตรงจุดนี้ ที่ holiday นะคะแล้วก็บรรยากาศก็ดูสวยสดงดงาม จะไปตรงไหนก็ตามแต่นะคะมันต้องเจอดอกไม้อยู่ดี <laughs> เห็นไหมคะดอกไม้สวยไหมคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะรอบๆนะคะรอบๆที่อยู่นะคะ ทุกคนแปลกไหม เนี่ย ถึงเขาจะเหี่ยวจะเฉานะคะแต่เขาก็ยังดูสวยงามนะคะเฮ้ยเหมือนต้นอะไรเหมือนต้นหอมไหม เดี๋ยวดมดูหน่อย ไม่หอม <laughs> ไม่หอมไม่หอมนะคะ นี่ก็คือช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีฝนนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีฝน ม โอเค <laughs> ช่วงนี้อาจจะไม่มีฝนนะคะ ก็ ก็เลยดอกไม้อาจจะเหี่ยวเฉานะคะ ก็ไม่เป็นไรคือธรรมชาติเนาะธรรมชาติอ่าฮะ แต่ที่แท้ๆคือสีแดงก็เป็นดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้ที่ปลูกแบบ เข้ามาหากันเยอะๆประมาณเนี้ย ก็เป็นสีสันที่ดูแล้วสดสวยงามนะคะ นี่คือบรรยากาศวันนี้ นะคะ บรรยากาศสวยงามมาก ชมบรรยากาศชิลๆนะคะ ชิลๆวันนี้นะคะ การที่ปลูกดอกไม้ที่แบบว่า รวบรวมกันหลายๆชนิดประมาณนี้นะคะ มันก็ดูเก๋ดีนะคะ ไม่ต้องไปเดือดร้อนว่าต้องดูแลรักษานะคะ ปลูกทิ้งเอาไว้แบบเนี้ยเห็นไหมคะ ปลูกทิ้งเอาไว้แบบเนี้ย แล้วทุกปีจะเกิดมาแบบเนี้ย เห็นไหมคะ ทุกปีคุณจะเห็นดอกไม้ชนิดนี้ขึ้นมาทุกปี เขาจะเก็บก็จะช่วงที่ว่าก่อนจะเข้าหน้าหนาวนะคะ คือเขาจะเก็บคือแบบทำความแบบเอาที่มันตายแล้วเนาะเอาออกไปอย่างเงี้ยคือจะทำโล่งโจ้งเลยแบบ แล้วก็พอช่วง จะขึ้นจะแตกขึ้นมาอีกมันก็จะดูสวยงาม ถ้าเราไม่ดูแลรักษามันก็จะไม่ขึ้นสวยงามเหมือนแบบเนี้ยเห็นไหมคะ ถึงจะเป็นดอกไม้ที่แบบธรรมชาตินะคะปลูกแบบตายตัวนะฮะมันก็ดูสวยงามเห็นไหมคะ มันก็เป็นดอกไม้ที่แบบว่าทุกคนเห็นไหมเนี่ย แค่ดอกสีขาวแบบ ปลูกทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นมาเองแตกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ดูความสวยงามนะคะเป็นธรรมชาติเห็นไหมคะเนี่ย ทุกอย่างอยู่แบบธรรมชาติจะดีกว่า นะคะ เนี่ยอย่างดอกสีม่วงนี้นะคะ ก็เป็นสีหลายๆท่านที่ชอบนะก็คือท่านที่เกิดวันเสาร์นั่นเองนะคะอย่างก็ไม่ต้องใครนะคะ มีน้องสาวคนหนึ่งนะคะบอกถ้าเห็นดอกไม้สีนี้นะคะ น้องจะดีใจมากด้วยความที่น้องดีใจเนี่ยก็จะบ่งบอกได้เลยว่านี่คือสีของน้อง ไม่ว่าน้องจะไปเจอที่ไหนหรือว่าใครทำคลิปนะ ถ้าเป็นสีวันสีม่วงเนาะก็เป็นสีของท่านที่เกิดวันเสาร์นั่นเอง แต่ว่า บางท่านก็อาจจะไม่ได้เกิดวันนี้ก็ได้อาจจะชอบก็ได้ ก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าน้องสาวนี่บอกตรงๆเลยนะคะ ถ้าเห็นดอกไม้แบบสีนี้น่ะน้องจะว่าสีของน้องเลยนะ สีของน้องเลยนะ น้องชอบมากนี่คือนี่แหละคนที่ชอบนะคะ ก็อย่างเช่นเจ้าบ้านเช่นกันนะคะ ชอบดอกไม้ สีน้ำเงิน แต่ก็นานๆเจอทีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่จิตใจนะคะ ก็นี่แหละการที่ หลายๆท่านชอบ สีประมาณนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเกิดวันใดวันหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนชอบประมาณนี้นะคะ ก็ นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดูและแบบ สบายตานะคะ ออกรับชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ คือทุกอย่างมันต้องถ่ายเทนะคะเห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะคะ ให้ดูรอบๆนะคะทุกคนนะคะ ช่วงนี้ ตอนเย็นๆเนาะทุกคนก็อาจจะทานข้าวประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบสะดวกสบายในการที่ออก เดินเล่นชมบรรยากาศนะคะ เนี่ยบรรยากาศสวยงามมากนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ทุกคนก็ออกจะออกปั่นจักรยานประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นที่ ที่ ถ้าหน้าร้อนเนี่ยทุกคนต้องปั่นจักรยานนะคะ คลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่า จะหน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านนะคะ ก็บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยมีคลิปนะคะ แต่ก็ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านจริง ๆนะคะ บางท่านก็ไปเอาคลิปที่เป็นปีแล้วนะคะ มาดูให้กำลังใจนะคะ ต้อง ซาบซึ้งมากๆนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจเช่นกันนะคะ ก็จะเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนรับชมนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย